ต้องสำรวมอยู่ กาย สำรวมให้ดีสำรวมวาจาสำรวมให้ดีสำรวมใจให้ดี คำว่าพระพระ พระโสดาเป็นฆราวาสญาติโยมก็ได้สำเร็จมรรคผล เป็นพระเรียกว่าพระโสดาบันได้เป็นอริยบุคคล พระสกิทาคาพระอนาคา ก็ได้สำเร็จมรรคผลได้ จิตใจเป็นพระคือมีความสำรวมรักษากายวาจาใจไว้อย่างดี เป็นพระขึ้นมาทั้งทั้งที่ ไม่ได้บวชเป็นพระบวชเป็น เณรเป็นไม่ได้เป็นนักบวชอะไร แต่เป็นนักบวชด้วยข้อปฏิบัติ เป็นนักบวชด้วยข้อปฏิบัติ เอาคำสอนของพระพุทธเจ้าอันนั้นละเอามาเป็นอุปัชฌายะอาจารย์ เอามา ขอเอามาเป็นเอามาประพฤติปฏิบัติเอามาประพฤติปฏิบัติแล้วจะเป็นนักบวชเป็นพระขึ้นมาอาศัยข้อปฏิบัตินั้น นี่ บวชจิตบวชใจให้เป็นพระขึ้นมา พระอนาคา ก็เป็นฆราวาสก็เป็นพระอนาคาได้ แม้แต่เป็นพระอรหันต์ก็เป็นพระฆราวาสก็เป็นได้ ท่านบางทีท่านกล่าวว่าอันพระอรหันต์นี่ถ้าเป็นฆราวาสนี่จะอายุจะไม่เกิน เจ็ดวัน เพราะฆราวาสไม่สามารถที่จะทรงคุณธรรมของพระอรหันต์ไว้ได้ ทำให้เราคิดอรหันต์นี่จะฆ่าคนเที่ยวเหรอ มันอดที่จะคิดไม่ได้ จิตใจสะอาดจิตใจบริสุทธิ์นี่อยู่ตรงไหนก็สะอาดอยู่ตรงไหนก็บริสุทธิ์อยู่ตรงไหนก็เป็นพระสมบูรณ์อยู่แล้ว ยังเดินไปมาอยู่ยังนั่งสมาธิยังทำกิจยังหายใจอยู่ยังรับประทาน นี่อยู่ได้อยู่นี่ มันไม่น่าจะมีปัญหาอะไร สามารถที่ จะทำประโยชน์แก่โลกได้อย่างเต็มที่เหมือนกัน เพราะคุณธรรมของพระอรหันต์มี มีความ เรียกว่ามี มีโอกาสที่จะทำประโยชน์แก่โลกได้อย่างมากมาย พูดอย่างนี้เราไม่ใช่จะปฏิเสธ ที่ท่านกล่าวเอาไว้แต่ในด้านเหตุผลก็ทำให้เราอดคิดไม่ได้ จึงว่าอยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหนปฏิบัติให้ยิ่ง ไม่ต้องไปกลัว ว่าเป็นสำเร็จเป็นพระอรหันต์แล้วจะมันจะตาย บางคนใน เป็นผู้หญิงไม่มีโอกาสที่จะบวชเป็นพระบวชเป็นเณรได้ก็อยากบวชเป็นภิกษุณีขึ้นมา ในเมื่อบวชเป็นมิตรภิกษุณีแล้วสำเร็จเป็นพระอรหันต์ได้ยังมีชีวิตอยู่ พระอรหันต์ก็ยังกลัวตายอยู่เหรอ กิเลสเท่านั้นกลัวตายนะยังมีกลัวตายอยู่ยังไงก็มันก็ มันเป็นเรื่องของกิเลสทั้งนั้นไม่ใช่เรื่องของท่านผู้หมดกิเลส เป็นความดีทำชั่วเป็นความชั่ว ธรรมที่พระพุทธเจ้าเทศนานำมาประพฤติปฏิบัติ ธรรมของพระพุทธเจ้าที่นำมาเทศนาใครเอามาประพฤติปฏิบัติเป็นธรรมที่จะกำจัดกิเลสทั้งนั้น และสามารถที่จะเอามาใช้ได้ประโยชน์ทั้งนั้นไม่เลือกว่าขาวว่าเหลืองว่าดำว่าลาย เพราะกิเลสมันไม่ได้อยู่ก็ขาวก็เหลืองก็ดำก็ลายก็ด่างอะไร ดูจิตใจมันนุ่งผ้าอะไร จิตใจมันห่มผ้าอะไร จิตใจมันบวชจากที่ไหน จิตใจไม่ได้นุ่งในห่มสีใดๆทั้งนั้นและไม่ได้บวชจากอุปัชฌายะอาจารย์ที่ไหน ที่จะเป็นพระสมบูรณ์ขึ้นมา ที่เรียกว่าพระ สาวกของพระพุทธเจ้า เป็นพระขึ้นมาด้วยข้อปฏิบัติทั้งนั้น จึงว่าผู้บวชเป็นพระก็อย่าลืมอย่าตื่นตัวอย่าลืมตัว ว่าเป็นพระแล้วใหญ่แล้วใหญ่แล้ว ผู้ ผู้ที่ไม่ได้บวชเป็นพระก็อย่าไปคิดไม่มีบุญไม่มีวาสนาจะได้บวชเป็นพระ อย่าไปคิด ความคิดอันนี้เป็นความคิด ที่เรียกว่าไม่มีเหตุผล ต้องเป็นผู้ที่มีเหตุผลธรรมของพระพุทธเจ้าเป็นธรรมที่กำจัดกิเลส ข้าศึกที่มีอยู่ในจิตในใจธรรมของพระพุทธเจ้ากำจัดข้าศึกที่มีอยู่ในใจในจิตในใจ ไม่ใช่กำจัดข้าศึกที่อยู่ในสีนั่นสีนี่ ไม่ได้กำจัดข้าศึก หมายถึงว่าอยู่ในผมที่ไม่ได้โกนหรือผมที่โกนแล้ว จิตใจมันมีผมหรือเปล่า มันมีขนหรือเปล่ามันไม่ได้โกนไม่ไม่ไม่มี โกนผมโกนในขนอะไร นี่ จึงต้องคิดไปเนี่ยคิดถึงเหตุถึงผล ทำลงไปเถอะ อุบาสกอุบาสิกาได้สำเร็จมรรคผลมี พระมารดาของพระพุทธเจ้าได้ได้สำเร็จได้ได้สำเร็จพระอรหันต์ พระราชพระพุทธบิดาของพระพุทธเจ้าได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์เป็นฆราวาสทั้งนั้น ธรรมชาติเครื่องซักฟอก ที่มีคุณภาพ จะอยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหน ไอ้ในเมื่อเอาไปซักเอาไปฟอกแล้วเอาไปขัดแล้วนี่ คราบสกปรกนั่นไม่มี คราบสกปรกคือตัวกิเลสเนี่ยจะอยู่ในจิตใจของศรัทธาญาติโยมจิตใจของนักบวช มีธรรมเทศนาธรรมข้อ มะคำสอนของพระพุทธเจ้าเอาไปกำจัดเอาไปขัดไปเกาคราบที่สกปรกตัวกิเลสนั้น หมดสภาพ หมดสิ้นได้ทั้งนั้น จึงว่าธรรมชาติธรรม คำสอนของพระพุทธเจ้าเป็นธรรมชาติที่กำจัดคราบ กำไรคือตัวกิเลส ใครนำมาใช้นำมาใช้นำมาใช้ ได้ประโยชน์ทุกราย เรียกว่าพระพุทธเจ้าเป็นศาสดาของโลก รายใดรายใดรายใดเอาธรรมพุทธเจ้ามาประพฤติปฏิบัติได้ผลทั้งนั้นตามผลตามกำลังของการปฏิที่ประพฤติปฏิบัตินั้น ตามฐานะการตามกำลังปฏิบัติแค่ได้แค่ไหนปฏิบัติได้แค่ไหนระดับไหน คราบที่มีอยู่มีแต่ที่จะเบาบางจะหมดจะไปสิ้นไปตามกำลังของการปฏิบัตินั้น ไม่ต้องไปวิตกกังวลไปเทคิดเป็น ให้อย่างนั้นเป็นอย่างนี้เป็นหญิงเป็นไม่มีโอกาสที่จะบวชเป็นพระเป็นเจ้าวันนั้นมีคนมาพูดอย่างนี้ผู้หญิงผู้ชายมันก็ มันก็อะไรนะมันก็มีโอกาสดีกว่าผู้หญิงมันขัดในความรู้สึกขึ้นมาทันที ผู้ชายมันมีอะไร ดินน้ำลมไฟเหมือนกัน นี่ ผลคนมาผลผมขนเล็บฟันหนังเหมือนกันหนังห่อกระดูกเหมือนกัน ต่างกันอะไรไม่หายใจก็ตายเหมือนกัน ไม่ได้แตกต่างอะไรกันหนา นี่จึงว่าสิทธิเสมอภาพ เสมอเสมอกันหมด เสมอตามกรอบที่พระพุทธเจ้าทรงบัญญัติไว้ แต่หากว่าเสมอตามกิเลสของเจ้าของเราไม่ได้ ปัญหามี เสมอตามความต้องการของเจ้าของไม่ได้ปัญหาจะเกิด สิทธิเสมอภาพมีโอกาสได้ประพฤติปฏิบัติเหมือนกันตามสิทธิตามโอกาสที่พระพุทธเจ้าทรงบัญญัติไว้แล้วบัญญัติไว้ การปฏิบัติจิต พุทโธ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 นี่ ไม่ได้มีเครื่องหมายไม่มีเครื่องหมายว่าเอาการบวชการไม่บวชเอามาปฏิบัติ ไม่มีเครื่องหมายว่าสีนั่นสีนั่นเครื่องนุ่งห่มสีนั่นสีนี้เอามาปฏิบัติไม่มี อานาปานสติก็เหมือนกัน ลมหายใจเข้าหายใจออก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 อันนี้มีเครื่องหมายไหม ว่าสีนั่นสีนี้เพศนั้นเพศนี้มีไหม ถ้าหากว่ายังสีนั่นสีนั่นเพศนี้เพศนี้มันกิเลสทั้งนั้น มันฟุ้งซ่าน พิจารณาเกสาโลมานะขาทันตาตาโจเหล่านี้มันมีเครื่องนุ่งห่มไหมก็ไม่มีนั่น ผมมันมีเครื่องนุ่งห่มไหมขนมีเครื่องนุ่งห่มไหมเล็บมีเครื่องนุ่งห่มไหมฟันมีเครื่องนุ่งห่มไหมหนังมีเครื่องนุ่งห่มไหม มันไม่ได้มีหมายว่าสีนั่นสีนี่นะ จึงว่าจะอยู่ใน ระดับไหนเพศไหนๆก็ช่าง จริงจังในข้อปฏิบัติ ตามที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสไว้นั้นสามารถที่จะได้ บรรลุมรรคผลทั้งนั้น ธรรมของพระพุทธเจ้าเป็นธรรมที่จะทำลายกิเลสใครเอามาทำลายก็ต้องไม่มันก็ต้องทำลายกิเลสได้ อย่างที่ท่านกล่าวเอาไว้ มีพระภิกษุกลุ่มหนึ่งไปปฏิบัติธรรมกันนะ ก็มีอุบาสิกามีเวก็ขอปฏิบัติธรรมด้วยมีความเลื่อมใสในกลุ่มพระสงฆ์เราในกลุ่มนั้น อุบาสิกาเต้ในไปกลุ่มนั้นยังไม่ได้สำเร็จมรรคผลอะไรกลุ่มอ้วยไป พระภิกษุพระสงฆ์นั่นนะยังไม่ได้สำเร็จมรรคผล แต่ก็อาศัยศึกษาข้อปฏิบัติมาจากครูจากอาจารย์ที่เจ้าของประพฤติปฏิบัตินั้นบอกกล่าวให้อุบาสิกาท่านนั้นอุบาสิกาท่านนั้นก็เอาไปประพฤติปฏิบัติ อุบาสิกาท่านนั้นได้สำเร็จมรรคผลก่อนนั่น ได้สำเร็จมรรคผลก่อนทั้งๆที่ยังไม่รู้เรื่องอะไร สามารถที่จะยังรู้จิตใจของบรรดา ไอ้พระสงฆ์กลุ่มนั้น ยังอยู่ในระดับนั้นยังอยู่ในระดับนั้นยังไม่บรรลุเป้าหมายอย่างที่เรารู้เราเห็นนี้นั่น นี่จึงว่า ไอ้คำว่าสีสันวรรณะเครื่องนุ่งเครื่องห่มสีดำสีขาวสีเหลืองสีลายสีด่างอะไรก็ช่างเถอะ มันสีต่างหากนี่กิเลสมันไม่ได้อยู่ตรงนี้ ปฏิบัติจิตปฏิบัติจิต ขัดไกลขัดเกลาอยู่ที่จิตบทขยี้คือจิตจี้มันลงไปที่จิต นี่เพราะกิเลสมันอยู่ในนี้เผามันลงอยู่ในจิตนั้น จึงว่าให้พากันเข้าใจ อยู่ตรงไหนทำให้ยิ่งอยู่ตรงไหนทำให้ยิ่ง ผลก็ผลของการทำให้ยิ่งนั่นเป็นข้อปฏิบัติที่พระพุทธเจ้าทรงสรรเสริญ หย่อนยานหย่อนยาน ใครหย่อนยานนี่เรีบมันรีบปรับปรุงรีบแก้ไข ไม่อย่างนั้นจะเป็นเครื่องถ่วง มันยานมากมันก็ถ่วงมากยานมากก็ถ่วงมากถ่วงความเจริญของวงการสถาบันพระศาสนา กิเลสมันอยู่ที่จิตเนี่ย ถามมันดูผมมีกิเลสไหมแต่มีกิเลสโกนผมไปแล้วไม่เห็นกิเลสมันไม่เห็นมันจะเบาบางไม่เห็นกิเลสกิเลสมันจะลดน้อย กิเลสมันมีขนหนึ่งโกนผมโกนขนโกนขนกิเลสมันก็มีเหมือนเดิม กิเลสมันอยู่มันมันมันคล้ายๆกับมันอยู่ในร่างกายตรงนั้นตรงนี้นี่ตายแล้วเอาไปเผากิเลสมันก็ยังมี ทำตายแล้วกิเลสมียังไง จิต ที่เป็น จิตที่ กิเลสมัน ยึดเป็น ที่อยู่ที่อาศัย ยึดเป็นเรือนร่างนั้น จะเผาสักกี่ครั้งเผาสักกี่ครั้ง มันเผาแต่ของเกิดมาตายต่างหากเผาแต่ของเกิดมาตายธรรมชาติจิตมันไม่ได้อยู่ให้เผา กิเลสมันก็อยู่ในนั่นมันจะถูกไฟเผาได้ยังไง ธรรมของพระพุทธเจ้านี่ สอนให้กำจัด กิเลสสอนให้กำจัดกิเลสที่มีอยู่ในจิต สังเกตดูไหม มันจะมียังไงมันจะออกไปยังไงมันจะออกไปยังไงออกไปยังไงออกจากจิตอันเดียว ออกจากนี้ทั้งนั้น ในเมื่อเราเห็นชัดอย่างนี้ แล้วเราจะไปลูบคำอะไร เผาลงในจุดเดียวนี่ เผาลงในจุดเดียวนี่จุดไหนจุดตัวจิตจุดตัวที่กิเลสมันออกมานี่ มันออกมาจากไหนออกมาจิตอันนี้ เผามันอันนี้เผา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 อะไรเผาเอาสติเอาสมาธิเอาปัญญาเผาเอาธรรมเผา เอาจิตอันนี้ล่ะที่สมบูรณ์ด้วย ด้วยธรรมเผามันลงไป ให้มันหมดให้มันวอดวายลงไปไม่ต้องไปกลัวจิตจะหมดจิตจะวอดวายไม่ต้องไปกลัว ธรรมชาติทองคำเผาขนาดไหนทองคำไม่ไม่ไม่หมดไม่สิ้นทองคำไม่สลาย ธรรมชาติทองคำเผาความร้อนสูงขนาดไหนสูงขนาดไหนทองคำก็เป็นทองคำอย่างนั้น แต่ขี้ทองคำไม่มีนะ ขี้ทองคำไม่มี เพราะถูกความร้อนเผา จิตของเราก็เช่นเดียวกัน เผาลงที่จิตเอาสติกำหนดที่จิต เอาสมาธิแน่นอยู่ในจิตเอาปัญญานี่ส่องอยู่ในจิตอันนั้น จิตอันนี้อันเดียวเท่านี้ นี่ครับเอาเอาธรรมเผา เผาด้วยสติเผาด้วยสมาธิเผาด้วยปัญญา นี่เอาธรรมเผาถ้าธรรมคืออะไรธรรมคือจิตของเราที่สมบูรณ์ด้วยสติสมาธิปัญญานี่เผามันลงไป ให้มันอยู่ในนั้นให้มันอยู่ในนั้นอยู่อันเดียวกันนั้น กิเลสมันจะอยู่ได้เหรอ มันก็เหมือนกับของที่ไอ้ขี้ทอง หรือสิ่งที่ปลอกแปะไปปลอมอยู่ในทองคำที่มันทำให้ทองคำไม่สมบูรณ์ร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์นั้น ความร้อนเผาเผาเผาเข้า นี่ ในที่สุดก็ยังแต่ทองคำธรรมชาติ เพราะถูกความร้อนเผาความร้อนนั่นพอ สติพอสมาธิพอปัญญาพอธรรมพอ สนิมของเอง ของเหล็กมันก็ยังหมด ขี้ของ ทองคำมันก็ยังหมด สนิมที่มีอยู่ในจิตในใจก็หมด ด้วยอาศัยอัตด้วยอาศัยธรรมคือจิตของเราที่ เป็นธรรมทั้งดวงนี้ จะสมมติว่าเป็นสติก็เป็นสมาธิก็เป็นสมมติเป็นปัญญาก็เป็นสมมติว่าเป็นธรรมก็เป็นสมมติว่าเป็นอาวุธธรรมาวุธก็เป็น สมมติเป็นไฟก็เป็น อ๋อมันสนุกหนา ไม่มีอะไรที่สนุกสนุกและ สนุกก็ต่อสู้กับกิเลสอันนี้สนุกที่สนุกมากสนุกในวงการของผู้ปฏิบัติ อะไรจะทุกข์มาก เท่า ในในวงการของนักปฏิบัติที่ถูกกิเลสมัน มันแขวนคอมันบีบคอ อะไรมันจะทุกข์มากในวงการของผู้ปฏิบัติวงการของนักบวชทุกข์เท่ากิเลสมันจูงจมูก ไม่มีอะไรทุกข์กว่านี้ พากัน ตื่นตัวพากันมีจิตมีใจทั้งนักบวชทั้งศรัทธาญาติโยม พระพุทธเจ้ามอบธรรม ให้เป็นสมบัติของเราทั้งนั้นโดยทั่วถึงกัน ไม่ได้ ได้เลือกที่รักมักที่ชัง มีอคติลำเอียงไม่มี มอบให้โดยทั่วถึงกัน ให้พากันรับเอามาประพฤติปฏิบัติผลประโยชน์เราเป็นผู้ได้รับทั้งนั้นพระพุทธเจ้าไม่มามีส่วนแบ่งกับเรา